กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาน้องมิกเนาะค่ะเนาะกำลังเดินทางค่ะท่านผู้ชม เดินทางไปหาน้องมิกน้องมิกเนี่ยฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วสองงวดซ้อนเนาะค่ะเนาะงวดนี้งวดประจำวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้องมิกนั่น ฝันเห็นผีถ้ำพระทินค่ะท่านผู้ชมผีถ้ำพระทินนั่น ผมยาวลากดิน นำมากค่ะท่านผู้ชม ผีอำผีอำลุงผีนี่นำมาบอกเลขค่ะท่านผู้ชมซี่บอกเลขสามตัวจะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับน้องมิกพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปรับชมรับฟังกับน้องมิกพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องมิกสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องมิกครับสวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะน้องมิกสวัสดีค่ะ
บ
น้องมิกครับหายหน้าหายตาไปนานหลายงวดครับ นี่ก็เป็นผู้อีกผู้หนึ่งครับที่มีเส้นเนาะครับท่านผู้ชมฝันแม่นคือกันครับ เอฟ ซี ไปบวชที่บ่ครับน้องมิก
แม่นครับ
อืมสาธุอนุโมทนาสาธุครับ บวชภาคฤดูร้อนครับ เอฟ ซี เนาะ สิกเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องมาตามน้องมิกครับ เป็นแนวใดเรื่องเล่าวน้องมิก
ลุงผมถูกผีอำ
ถือผีอำเลย
แม่นครับ
โอ้
ถูกผีอำอยู่เทิงภู
อยู่ทั้งผู้
แม่น
ไปหยังล่ะทั้งผู้จึงถือผีอำครับ
ไปหาของป่าครับ
ไปหาของป่า
แม่น แล้วตานี้เขาก็ย่างนำผมครับ
ครับ
ผมย่างไปไสเพิ่นก็ย่างนำผมครับ
ไผยางนำ
ผีครับ
ห่วยมันคือเหียนแต่
ตอนนั้นผมไปนอนอยู่ถ้ำพระถิ่นครับ
ทำใช่ก่อนนะ
ถ้ำพระถิ่นครับ
ถ้ำพระทิน อยู่ทางไหนนี่ถ้ำพระทินนี่
อยู่เทิงภูครับ
อยู่ทางผู้นี่เนาะ
แม่น
อืมครับผม
แล้วตานี้เพิ่นตามผมมาไปหยุดอยู่กกบักกอกเพิ่นก็บอกว่ามึงอย่าเพิ่งไปท่าเอาเลขก่อนครับ
ครับ เว้าออกมาแนวนี้เลย
แม่น
ผีมันนำมานี่มันเป็นผู้ชายหรือผีผู้หญิง
ผู้หญิงครับ ผมยาว ผมหงอกครับ
ผมยาวลากดินเลยบ่
แม่นครับ
อู้คือเหี้ยนแท้
เพิ่นย่างมาเพิ่นบอกว่าหยุดก่อนท่าเอาเลขก่อนจั่งเมือ
อืม
ตานี้ผมไปฮอดหม้องกกบักบก ผมก็ไปเอาเลขกับเพิ่น เพิ่นก็บอกว่า เมือเด้อบักหล้า ฟ้าวเมือเดี๋ยวมีคนมาตามเอาอีก
ครับ
เพิ่นก็บอกว่า เมือแล้วไปหาใส่บาตรเด้อครับ
ครับ
แล้วเพิ่นก็บอกว่าเมือแล้วนั้น ไปหาใส่บาตรทำบุญ หาอยู่ในวัดบวชจักอาทิตย์หนึ่งครับ
ครับ
แค่นี้
แค่นี้
แม่น
ตัวเลขตัวไหนก็ครับน้องมิก
สามสี่ศูนย์ครับ
สามสี่ศูนย์ เห็นสามตัวเลยเพิ่นบอกสามตัวเลย
แม่นครับ แม่น
สองตัวเพิ่นบอกบ่ครับ
บ่ครับ
บ่บอกครับแล้วผีที่อำมาอำลุงนี่บอกเลขบ่ครับ
บ่ครับ มาอำอย่างเดียวครับ ขึ้นไปฮอดไร่ผมเขาก็อำอีกครับ
อืม
จนได้ลงมือ
อำน้องมิกบ่
บ่ครับ มีแต่นำซื่อซื่อ
โอ้นำมาซื่อๆเนาะ
แม่น
นี่ล่ะครับท่านผู้ชม เป็นเด็กน้อยมักสิมีผีนำตลอดเด้อครับตามที่ติดตามมานี่ครับเขามาจากงวดละนี่น้องมิกนี่
สองงวด
สองงวดเนาะครับ
ค่ะสองงวดซ้อน
สองงวดซ้อนแล้วงวดนี้ขอให้เป็นงวดที่สามครับ เอฟ ซี วันที่สิบหกเมษายนนี่เนาะพี่ยิ่งนี่เห็นจะๆเลยบ่ครับ
เห็นจะจะเลยครับ
โอ้ครับ เอฟ ซี
เพิ่นมาบอกนี่เพิ่นมาบอกหรือว่ามาเขียนให้คะ
มาบอกครับ
มาบอกเลยเนาะ
เพิ่นชี้ใส่กกบักกอกครับ
อืมแล้วเห็นนะเลขในหันบ่คะ
เลข
เห็น
อืมค่ะ
เลขขึ้นในกกบกกอกเลยโอ้ผีอยู่ในวัดนั่นล่ะเนาะนำมา
อาจจะแม่น
วัดหยังก่อนนะครับ
ถ้ำพระถิ่นครับ
ถ้ำพระทิน
แม่น
ถ้ำพระถิ่น
อืม ตอนนี้
มัน มันบ่แม่นวัด มันเป็นถ้ำ มีคนลาวตายอยู่ในนั้น
โอ้คนลาวตายอยู่ในหันเลย
แม่น
ผีลาว
จักผีลาวหรือผีหยังนะก็บ่ฮู้คือกัน
แสดงว่าแสดงว่าถ้ำนี่อยู่ติดเขตฝั่งลาวเลยบ่
บ่ครับ อยู่ฝั่งทางไทยครับ
อยู่ฝั่งไทยแต่ว่าอยู่อยู่เขตเลย
ฟังไทย
แม่นครับ
อยู่เทิงภูแม่นบ่ครับ
แม่นครับ อยู่ไร่ผมเลยเดะครับ
แต่ อยู่ไฮอยู่ไฮน้องมิกเลย
แม่นครับ
ตอนนี้ก็มีถ้ำอีหลีอยู่หัน
แม่นครับ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมเนาะไปหาของป่านี่ก็ไปหาประจำเนาะครับแต่กี้
อืม
แม่น
ครับ
เดี๋ยวนี้ผมก็จะขึ้นไปมื้อนี้ผม
แสดงว่าเป็นผีเจ้าถิ่นเนาะ
ครับ
แสดงว่าเป็นผีเจ้าถิ่น
ครับ
ค่ะ
แม่นหยังก่อครับน้องมิก
มื้อนี้ผมก็จะขึ้นไปอีกครับ
ไปหาของป่า
แม่น
ไปหาไปหาของป่านี่ได้หยังมาแหน่ขึ้นเทิงภูนี่ครับ
ได้กระแตบางไว้ซั้น
พวกกระแตกับบาง
แม่น
อืมทุกอย่างที่เจอเนาะครับเนาะครับผมที่กินได้ครับนี่ละอีสานบ้านนาครับ เอฟ ซี อุดมสมบูรณ์ครับอยู่ทั้งเขตภาคอีสานเฮาขอให้มีโชคใหญ่ครับน้องมิกครับขอบคุณที่หลายครับน้องมิกขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้องมีขอบคุณ
ขอบคุณครับน้องมิกครับ
เดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้ครับ
ค่ะ นี่เนาะคะท่านผู้ชมเลขของน้องมิกกับท่านผู้ชมผีถ้ำพระทินเนาะค่ะเนาะนำมากค่ะท่านผู้ชมผีผู้เฒ่าผมยาวหลากดินสี่บอกเลขสามสี่ศูนย์สามสี่ศูนย์กระตัดหน้าตัดหลังเลยเนาะค่ะเนาะขอให้มิโชคมิลาภกับน้องมิกประจำงวดวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมั่นมานเฮงเฮงรวยรวยๆ ค่ะก็อย่าเพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมเราทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาตรงหยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ